วัสดีครับ พบกับช่องป๋าจ้อม JO1 Official ครับผม เดี๋ยววันนี้สิพาครอบครัวนะครับ ทุกคนนะครับ ไปร่วมไปทำกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ สิไปไสครับผม เดี๋ยวเจอกันครับ พร้อมนะครับ ไปทุกคน
เดี๋ยวแม่ปิดไฟ น้องเดินออกไปก่อนลูก
ขึ้นรถกันครับผม
โอ้โห เท้าเท้าเนี่ย
ใส่ชุดขาวกันมื้อนี้นะครับ มาครับ เปิดประตู ไปกันครับผม สำนักปฏิบัติธรรมครับ เข้าไปเลยครับ นะครับ มาจุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ จุดธูปจุดเทียนบูชาพระก่อนนะครับ ก่อนเข้าไปข้างในครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ไหน อาจารย์ลองดูดิ มันกระพือป่ะ โหล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่
ทำจิตด้วยกันอยู่ตอนนี้ ไม่ได้กับตายมาด้วย
ที่โยมมาแล้วก็เนาะ ก็มาดู ก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน จุดธูปเทียนไหว้พระรัตนตรัย ก็จะตรงมี ตรงที่หน้าศาลา ก็จะมี อาจจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เราจะเอาเข้าไปร่วมพิธีก็จะมีสายสิญจน์ มีสายสิญจน์แล้วก็มีผ้ายันต์กรอบเพชรอยู่ในสายสิญจน์ในถุง โยมก็หยิบไปด้วยแล้วกัน ทำบุญตามศรัทธาเนาะ ตามบุญตามศรัทธาที่เรามี ไม่มีแล้วก็อนุโมทนาก็ได้เช่นกัน Pāṇinaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ. พุทธเจ้า
สวดมนต์ข้ามปีครับ
พระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงเก้า Buddhassāhasmi dāso va ใดก็ดี Dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม Dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ ขอพระธรรมจงงดซึ่งนั้น Kālantare saṃvarituṃ va dhamme เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma. Sāvakasaṅgho พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว Ujupaṭipanno พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว Sāmīcipaṭipanno sāvakasaṅgho พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว Yadidaṃ ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ Cattāri purisayugāni esa bhagavato sāvakasaṅgho นั่นแหละ ของพระผู้มีพระภาคเจ้า Āhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะ มาบูชา Pāhuneyyo เป็นสมควรแก่สักการะ จัดไว้ต้อนรับ Dakkhiṇeyyo เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน Añjali เป็นผู้ที่บุคคลทำอัญชลี Anuttaraṃ เป็นเนื้อนาบุญของโลก มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดัง ท่านเวียงสังขารโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยทัมพิโทอริยปุคคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่ง บุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก สีราธิธรรมปวราสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหังตมริยานคนังสุสุทัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัพพปาณินังสรณังเขมมุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใดเป็นสรณะอันเกษม สุดของสัตว์ทั้งหลาย ตติยานุสติทานังวัน มิตังสิเรนะหัง ข้าพเจ้า หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงเก้า Saṅghassāhasmi dāso va saṅgho me sāmikissaro. ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์ พระสงฆ์ไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์ Vandantohaṃ carissāmi paṭipannataṃ. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จักประพฤติตาม ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์ Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. สรณะอื่น
พระเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane.
ด้วยการกล่าว
คำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha. ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสงฆ์
ได้
ขวายบุญใดในบัดนี้ Sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น Kāyena vācāya va cetasā vā. ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี Saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ. กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ Saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ. ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น Kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป
สวัสดีครับ ผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทุกคนนะครับ เด้อ FC สุผู้สุคนก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผม สาธุ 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 สวัสดีครับ